สวัสดีครับ นี่คือปั๊มลมขนาด 24 ลิตร 2 HP 220 โวลต์ วันนี้เราจะมาซ่อมมอเตอร์ที่มีเสียงดัง แต่ไม่หมุนไม่รู้มาจากสาเหตุอันใด อันดับแรกเราจะต้องตรวจเช็คคือคาปาซิเตอร์ หรือคอนเดนเซอร์นั่นเอง คอนเดนเซอร์มีค่า 20 UF 450 โวลต์ ตอนนี้เราตั้งมัลติมิเตอร์ไว้ที่ 20 UF ครับลองมาดูนะครับนี่เราจะวัดดูว่ามันจะขึ้นสักเท่าไหร่ ตรงค่าที่มันกำหนดไว้ไหม มันขึ้นที่ 19.72 ครับเกือบ 20 ไมโครฟาราดแสดงว่ามิเตอร์ตัวนี้ วัดได้เท่านี้เดี๋ยววัดดูอีกข้างหนึ่ง วัดดูอีกข้างหนึ่งครับว่ามันได้เท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเราตะคู่มันจะขึ้นมา 19.72 โอเคเท่าเดิมครับ เท่าเดิมครับปรากฏว่าตัวนี้ใช้ได้ เพราะว่ามีบวกลบ 5% ไม่เสียตัวนี้ใช้งานได้
เรียกร้องเรียนที่สถานีตำรวจ
ครับตอนนี้เราจะทำการเริ่ม
ความสงบ
ถอดออก
ที่ว่าการอำเภอ
นะครับ เราจะถอดออกมา
ติดตามค่ะกองบัญชาการตำรวจนครบาล
แกนของมอเตอร์ลองหมุนดูรู้สึกฝืดๆครับโครงสร้างของมอเตอร์เป็นเหล็กหล่อซึ่งบอบบางมากต้องระวัง เรามีความจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือในการดึงลูกปืนออก ถ้าใช้สิ่งเครื่องมือไปงัดออก โครงสร้างจะต้องแตกแน่นอน ครับ เราจะต้องถ่ายภาพเก็บเอาไว้ เราจะได้รู้ว่าการมัดสายมัดไว้อย่างไร เวลาประกอบเข้าเครื่องจะได้ถูกต้อง ครับถ่ายภาพเก็บไว้ ถ่ายภาพเก็บไว้มาร์กด้วยดินสอเมจิก็ได้นะครับ ตรงโครงสร้างของเขาว่าถอดออกมาอย่างไร เวลาใส่เข้าเราจะได้สะดวก ไม่ต้องไปหามุม ครับเนี่ยครับรอยลัดวงจรของมอเตอร์ ซึ่งเส้นลวดไม่ขาด พอแก้ไขได้ ขดลวดนี้ทำด้วยอลูมิเนียมเคลือบทองแดง ครับเราลองมาขยายกันดูชัดๆ จะเห็นรอยไหม้ของมอเตอร์ ซึ่งเส้นลวดยังอยู่ไม่ขาด เราสามารถแก้ไขได้ ครับลองตรวจดูให้เรียบร้อยเขาพันมาสวยงามมาก เราจะเริ่มแกะเชือกมัดขดลวดออก ตอนที่ตรวจเช็คดูมีรอยลัดวงจรอยู่หนึ่งแห่งเท่านั้น เส้นลวดยังอยู่ครบไม่ขาด จะมีขดลวดสองขดเส้นเล็กและเส้นใหญ่ ค่อยๆโน้มมาหากัน เราจะนำแผ่นไมล่ามากั้น ให้วงจรแยกจากกันของขดลวดทั้งสอง ขดหนึ่งจะเป็นขดรัน อีกขดหนึ่งจะเป็นขดของสตาร์ท ผมได้รับความรู้จากอาจารย์ทำช่อง YouTube เมียช่างพาทำบายน้ำค้าง ไปดูสิครับ แกมีความรู้ให้มากมายเลยครับ เสร็จแล้วนำเชือกมามัดขดลวดให้แน่น มัดขดลวดให้แน่นทั้งสองข้าง นำมิเตอร์มาตรวจเช็คอีกครั้ง สองขดจะไม่ลัดวงจรกัน และไม่ขาด นำขดลวดมาเคลือบด้วยแลกเกอร์ ให้ซึมไหลเข้าไปในเส้นลวด ทั้งสองด้านด้านละสองครั้ง แล้วนำไปตากแสงแดดให้แห้งสนิทจริงๆ1วัน นำชิ้นส่วนของมอเตอร์ไปประกอบเข้าที่ให้เหมือนดังเดิม เมื่อประกอบเครื่องพร้อมแล้ว เราจะทดลองเปิดเครื่องดู ตรวจความเรียบร้อยอีกครั้งก่อนเปิดสวิตช์เครื่อง